Three, two, one.
สวัสดีครับผม วันนี้นะครับก็ ของก็มาถึงแล้วนะฮะเป็นเจริญพรสาบนะครับ ผมไปปิดมาทั้งหมดนะครับ ก็เป็นห้าเหรียญนะ แล้วก็เหรียญบรรจุหัวใจอีกหนึ่งลุ้นนะครับ นี่นะราคาที่ผมไปปิดมานะครับ นี่ ห้าพันสี่นะครับ เดี๋ยวมาดูตัวเหรียญกันว่าคุ้มค่ากับราคาที่ผมไปปิดมาไหมนะครับ เดี๋ยวผมขอเทออกก่อนนะ ขอเทออกก่อนแป๊บนึง นี่เป็นเหรียญบรรจุหัวใจนะครับ เป็นเหรียญรูปไข่นะฮะ ผมไปปิดมานะฮะเขาเขาแยกขายนะ ผมก็เออ ไปเจออะไรนี้นะครับนะเขาแยกขายเลยนะ ใครอยากได้เหรียญหนึ่งก็เอาไป ใครอยากได้สองเหรียญก็เอาไปนะ ใครอยากได้แบบไหน พ่อค้าจัดให้หมดนะครับนะ ผมก็เลยไปปิดมาสองเหรียญนะฮะเป็น เนื้อเอ่อทองแดงพายเงินหนึ่งเหรียญแล้วก็เนื้อทองทิพย์ เอ่อเนื้อทองฝาบาทนะครับหนึ่งเหรียญนี่ นะฮะ โอ้โหนี่ไปพิมพ์เป็นพิมพ์ที่คนเขานิยมเลยนะ ผมไปปิดมาเหรียญละสองร้อยนะฮะเนี่ย เขาก็ให้กล่องมาปกติแล้วนะ ถ้ามาในกล่องแบบนี้นะครับ ก็จะมีเหรียญเสมาและก็เหรียญรูปไข่นะครับ จะเป็นเซตของเขาแบบนี้เลยนะครับนะ แต่วันนี้พ่อค้าเขาตามใจลูกค้านะ ผมก็เลยเออไปปิดมานะฮะ ตอกเหมือนกันหมดนะครับ ต่อโค้ดศาลานะฮะแล้วก็ต่อโค้ดหนึ่งร้อยหนึ่งปีอยู่ตรงนี้นะฮะเห็นไหมอยู่ตรง ปลายสังกตินะฮะตรงขาหลวงปู่นะครับ ตรงนี้นะอ่าแล้วก็ต่อคำว่าพัดอยู่ด้านหลังเหมือนกันนะครับ นี่พัดแล้วก็รันหมายเลขนะฮะหนึ่งเจ็ดหกนะฮะหนึ่งเจ็ดหก ส่วนเหรียญนี้ก็เหมือนกันนะครับนี่ เหรียญนี้ก็ต่อโค้ดศาลาตรงเอ้ยไม่ใช่ต่อโค้ดเจดีตรงสังกตินะฮะพูดผิดนะ แล้วก็ต่อเลขหนึ่งร้อยหนึ่งปีตรงนี้เหมือนกัน นะครับ ต่อคำว่าพัด รันเลขโค้ดอยู่ด้านนี้นะ เหรียญรุ่นนี้นะครับ รูปแบบของเขานะจะคล้ายกันกับ เหรียญ ส่งน้ำนะครับ เหมือนกันเลยนะ รูปแบบจะคล้ายกัน แต่ว่ายันด้านหลังนะครับ ของเหรียญส่งน้ำนะครับ ของเขาจะนูนขึ้นมา แต่เหรียญบรรจุหัวใจยันของเขาจะจมลงไปนะตรงหนังสืออะไรก็จะจมลงไปนะครับ อ่ะเดี๋ยวเรามาดู เจริญพรสามกันนะครับ เดี๋ยววันนี้มาดูเจริญพรสามกันว่า สวยแค่ไหนนะผมไปปิดมาห้าเหรียญนะฮะ เดี๋ยวเรามาดูตัวเหรียญกันเลยนะครับผมได้ เอ่อพิมพ์อะไรมานะครับ นี่ โอ้โห ความโหด อ่าเหรียญที่หนึ่งนะ เหรียญที่สอง โอ้โห ผิวโหดๆทั้งนั้น อ่ะเดี๋ยวขอแกะออกให้หมดก่อนนะครับ ตอนนี้นะครับก็เจริญพรสามเนี่ยก็หายากนะ ตอนนี้ก็ไม่มีใครเอาออกมาแล้วนะครับนะ เขาเก็บนะครับรอเวลากันนะฮะ แล้วราคาไม่มีตกนะ ผมจะบอกให้ใครเก็บได้นะครับ ให้รีบเก็บไว้ก่อนเลยนะฮะ ใครชอบพิมพ์ไหนเก็บไว้ได้ทั้งนั้นนะ ราคาไปเหมือนกันหมดนะครับ ความสวยงามนะครับ จะอยู่ที่ผิวซะเป็นส่วนมากนะครับ โอ้โหนะ เหรียญสวยทั้งนั้นนะครับ ทั้งห้าเหรียญเลยนะ ที่ผมไปปิดมานะครับ อ่ะ นี่ ผิวโหดๆแบบนี้เลยนะฮะ นี่ เดี๋ยวผมขอตัดเอาก่อนนะ นี่เลยนะครับผมนะ ทั้งห้าเหรียญเพื่อนๆดูเอานะ ว่าผมกล้าปิดมาได้ไงนะ ผมไปปิดมาเหรียญละ หนึ่งพัน บาทเลยนะครับนะ ความสวยงามเนี่ยไม่ต้องพูดถึงครับ ผิวของเขานะ โอ้โห เป็นปีกแมลงทับนะครับ ไม่ว่าจะเป็นด้านหน้าหรือจะเป็นด้านหลังนะครับ นี่ ผมจะบอกให้เหรียญจริงเนี่ยสวยกว่าอยู่ในคลิปเยอะเลยนะฮะนะ นี่เห็นไหม เห็น เห็นไหม นี่เห็นไหมครับ หน้าของหลวงปู่เนี่ย ผิวของเขาเนี่ยจะเขียวทั้งเหรียญเลยนะ เป็นปีกแมลงทับเลยนะ นี่ด้านหลังนะครับ เหรียญนี้นะฮะผมได้หมายเลขโค้ดห้าแปดหกสามนะครับ นี่ เขียวเขียวดำดำดุๆแบบนี้เลยนะครับนะ ผิวออกเป็นปีกแมลงทับเลยนะครับ โอ้โห จมูกมีโดนไหม ไม่มีโดนนะ จมูกไม่มีโดนนะ จมูกแค่อันนี้เฉยนะ อ่า ไม่โดนนะครับ ไม่โดนนะ นี่ เหรียญนี้ปิดไปปิดมาก็โอ้โหราคาค่อนข้างแพงอยู่นะครับนะ เพราะว่า ได้ความสวยนะของตัวผิวนะครับ ได้ความสวยของตัวเหรียญเลยนะครับนะ เป็นพิมพ์เจริญพรล่างนะครับ โอ้โห สวย ชมด้านหลังกันนะครับ เอาเหรียญนี้ผมก็ได้หมายเลขห้าแปดหกแปดนะครับโอ้เลขโอเคอยู่เลขห้าแปดหกแปดนะครับ ด้านบนเขียนว่า เมตตามหานิยมนะครับอ่า นี่ เหรียญที่สองอ่า ชมเหรียญที่สามกันครับ นี่เหรียญที่สามนะครับ โอ้โหผิว ถ้าผิวไม่สวยจริงๆนะผมไม่กล้าซื้อมานะราคานี้นะครับ แล้วต่อโค้ดหัวเสือทุกเหรียญต่อโค้ดศาลาหนึ่งร้อยหนึ่งปีนะต่อโค้ดวัดวอหอดอนะครับ นี่เห็นไหมเวลาผิวของเขากระทบกับแสงไฟนะครับจะเป็นแบบนี้นะฮะเหรียญจริงนี่เขียวเลยนะ เขียวเลยนะฮะเขียวมรกตเลยนะครับ หมายเลขใกล้เคียงกันเลยนะ เหรียญนี้ผมก็ได้เลข ห้าแปดหนึ่งสี่นะฮะห้าแปดหนึ่งสี่ เลขใกล้เคียงกันเลยนะ ทั้งสามเหรียญนะครับนะ เดี๋ยวมารับชมเหรียญล่างๆกันบ้างนะฮะ โอ้โหเขียวเลย ความสวยงามของตัวเหรียญนะ สุดจริงนะครับนะสุดจริง อ่านี่ เออเลขใกล้เคียงกันเลยนะ เหรียญนี้ผมก็ได้หมายเลขห้าแปด เจ็ดห้านะครับ โอ้โหสวยๆงามๆแบบนี้นะ ผมเก็บยาวเลยนะครับผิวแบบนี้เนี่ย ผมเก็บยาวเลยนะผิวแบบนี้ พิมพ์ เจริญพรล่างขอบเรียบเจริญพรบนขอบเรียบนะครับเขาบางคนเขาก็บอกว่าเหมือนกับรุ่นพี่ใหญ่นะครับ บางคนก็จะไม่ชอบเป็นพิมพ์ที่เป็นขอบเจริญพรนะครับแต่บางคนก็ชอบนะครับ อ่าเหรียญนี้ก็ได้หมายเลขห้าแปดศูนย์หนึ่งนะฮะ ห้าแปดศูนย์หนึ่งแล้วเหรียญเจริญพรล่างนะครับเหรียญทั้งห้าเหรียญนะฮะสวยกว่า สวยกว่าเจริญพรบนนะครับผิวของเขานะ เดี๋ยวผมหยิบมาเปรียบเทียบให้ดูนะครับว่าสวยความสวยแตกต่างกันแค่ไหนนะฮะ นี่ เห็นไหมครับ ขนาดผมว่าเหรียญนี้สวยแล้วนะ ขนาดผมว่าเหรียญนี้สวยนะแต่พอมาเจอเหรียญ พิมพ์เจริญพรล่างนะครับพวกพี่ๆดูเอานะ ผิวของเขาเนี่ยออกปีกแมลงทับนะครับแล้วเขียวทั้งเหรียญเลยนะ ผมว่ามองผ่านกล้องเนี่ย ไม่สวยเท่ากับเหรียญจริงเลยเหรียญจริงสวยมากเขียวมากเลยนะครับไม่งั้นผมไม่กล้าซื้อมานะเหรียญละหนึ่งพันบาทเนี่ย แล้วราคาของเขาไม่ตกเลยนะมีแต่จะขึ้นนะครับเก็บไว้ใครมีเก็บให้เก็บไว้ยาวๆนะครับนะ สร้างน้อยแบบนี้นะครับ เดี๋ยวราคาพุ่งแน่นอนอีกไม่นานนะครับ อย่าให้พลาดเหมือนเจริญพรบนนะครับ อย่าให้พลาดเหมือนเจริญพรล่างนะฮะ ผมเองเนี่ยพลาดมาแล้วนะครับผมนะ ผมเข้ามาเล่นตอนนั้นรู้สึกว่า จะทันเจริญพรบนอยู่นะ เจริญพรบนออกปีหกสามนะครับ แต่ผมไม่สนใจนะครับ ตอนช่วงนั้นผมก็เข้ามาเล่นหลวงพ่อพัฒน์ส่วนใหญ่ผมก็เล่นมั่วซั่วหมดนะครับ ผมก็หยิบเหรียญนู้นเหรียญนี้มารีวิวบ้างนะครับ แต่พอจะขายแล้วจริงๆมันขายไม่ได้นะครับนะ ผมก็มาศึกษาว่าเออเหรียญรุ่นไหนที่คนเขานิยมแล้วเป็นเป็นมาตรฐานสากลนะครับ สามารถเราซื้อมาแล้วเราสามารถขายได้ เราสามารถขายให้เพื่อนๆเราเพื่อนๆเราอยากขายเพื่อนก็เอาไปขายได้นะครับนะ นะครับ ผมก็เลยเข้ามา ศึกษาดูนะฮะโอ้ปรากฏว่าเป็นสายของงานของพี่เอพุทธศิลป์นะครับ หรือสะพานบุญของยี่ป๋องสุพรรณนะครับ สร้างเนี่ย คนเขาเล่นกันนะครับ แล้วเป็นพระสากลเกือบทุกรุ่นนะครับ ออกมาเนี่ยติดอันดับพระนิยมนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเจริญพรบน เจริญพรล่างนะครับ เหรียญแจกทาน เสมาแปดรอบ เสมาร้อยปี เสมาเสือคาบแก้วนะครับ มีราคานะครับ แล้วคนเล่นหากันเยอะนะฮะ ผมก็เลย เล่นสายนี้ดีกว่า เพราะว่าผมคิดว่าในอนาคตเนี่ย เขากล้าการันตีให้เรานะครับ ผมมั่นใจเลยนะว่าเหรียญของพี่ป๋องสุพรรณแต่ละรุ่นเนี่ยจะต้องกลายมาเป็นพระที่ยอดนิยมกลายมาเป็นพระหลักของหลวงพ่อพัฒน์อย่างแน่นอน นะครับ ส่วนพระผงเนี่ยผมก็จะเล่นอยู่สอง สองค่ายเท่านั้นคือทีมสิบเอ็ดเสือกับพี่เสือกับพี่ป้อมสกลร่วมกันสร้างนะครับ โอเคนะครับผม อ่าเดี๋ยวผมให้ดูอีกเหรียญหนึ่งนะฮะเดี๋ยวผมเอามาเปรียบเทียบให้ดูอีกเหรียญหนึ่งนะเพราะความแตกต่างของเขาเนี่ย แตกต่างมากน้อยเพียงใดนะฮะ อ่ะเดี๋ยวมาดูนะครับ เป็นพิมพ์เจริญพรล่างเหมือนกันนะครับขอบเรียบเหมือนกันเลยนะครับแต่ความสวยของเขาเนี่ยจะลดหลั่งลงมานะครับ อ่ะให้ดูกันนะครับให้ดูกันแบบชัดๆเลยนะครับนะ ไม่ต้องลงกล้องก็สวยนะครับนี่นะฮะ เห็นไหมครับความแตกต่างของเขานะฮะ เป็นพิมพ์เดียวกันนะครับเป็นเนื้อทองแดงมันปูเหมือนกันแต่โซนของเขาเนี่ย เหรียญด้านขวามือนะจะออกเป็นโซน แดงนะฮะแดงแดงส้มๆนะครับส่วนซ้ายมือเนี่ย เขียวเป็นเขียวมรกตนะครับเขียวปีกแมลงทับมาแหละครับที่เขาเรียกกันนะครับนะ เหรียญเนี้ยผมได้มาไม่แพงนะครับแต่เหรียญเนี้ย ราคาอย่างที่เพื่อนๆได้เห็นเลยนะฮะ ราคาเหรียญละ หนึ่งพัน บาทนะครับผมกล้าไปปิดมานะฮะเพราะว่าผมมั่นใจนะครับว่าเหรียญสวยแบบนี้นะครับอนาคตดีนะฮะ แต่ห้าเหรียญนี้ผมก็ไม่ได้ปล่อยนะทีแรกผมก็กะว่าผมจะผมจะปล่อยนะแต่ว่าผมไม่เห็นเหรียญจริงละ ผมเก็บดีกว่านะครับผมเก็บดีกว่านะฮะ เพราะว่าสวยจริงๆนะครับนะ สวยจริงๆนะครับผมนะ นี่นะ โอเคนะครับผมสำหรับสุดท้ายนี้นะฮะ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับ ก็ขอคนละหนึ่งไลค์อย่าลืมกดติดตามกดสั่นกระดิ่งไว้ด้วยนะครับ ผมจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆแบบนี้นะครับผมสวัสดีครับ